โอเคครับทุกคนวันนี้มาพูดถึงเรื่องที่ผมไปเคลมตัวของ AirPods Pro นะครับแม้ว่าจะหมดประกันไปแล้วเนี่ยแต่คือตัวของ AirPods Pro ตอนนี้ Apple ยังสามารถให้เคลมได้ถ้าเข้าเงื่อนไขนะครับวันนี้จะมาอธิบายฟังที่ผมไปเคลมเนี่ยมันเกิดอาการอะไร แล้ววิธีการมันทำยังไงนะครับ step by step ทำตามได้เลยครับพอดีผมโพสต์ตัวรูปภาพนะครับเกี่ยวกับตัวของ AirPods Pro ที่ผมไปเคลมมานะครับตัวนี้ครับ ที่ Apple แจ้งไว้บนหน้าเว็บ Apple Support นะครับว่าถ้าตัวของหูฟัง AirPods Pro ของใครมีอาการเข้าข่ายตามที่ Apple โพสต์ไว้ในหน้าเว็บนะครับตามรูปที่ผมให้ดูเนี่ยเดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้ใน description ลองเข้าไปอ่านดูรายละเอียดนะครับตรงนั้นก็จะสามารถเคลมได้ฟรีนะครับตรงนั้นก็จะเคลมได้เฉพาะในส่วนของหูฟังนะตัวกล่องเคลมไม่ได้นะครับตรงนั้น ซึ่งอันเนี้ยผมอธิบายเพิ่มเติมเลยคือตัวเครื่องของผมเนี่ยตัวของ AirPods Pro เนี่ยผมไม่ได้มีตัวของประกัน Apple Care Plus เพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับผมซื้อตัวนี้มาตั้งแต่ช่วงตุลาคมปี 2019 ซึ่งตามที่ Apple ประกาศไว้เนี่ยก็คือตัวของ AirPods Pro ที่สามารถเข้ากรณีดังกล่าวได้เนี่ยก็คือเป็นล็อตก่อนช่วงเดือนตุลาคม 2020 ใครที่ซื้อมาเนี่ยลองดูตรงกล่องข้างกล่องครับว่ามันเป็นล็อตผลิตช่วงของเดือนตุลาคม 2020 ไหมก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือย้อนขึ้นไปจนถึง ตุลาคม 2019 สามารถเคลมได้ทั้งหมดนะครับตรงนั้น ซึ่งอาการที่ผมเจอเนี่ยอันนี้มาบอกเล่านะครับมีคนถามถึงแล้วก็คิดว่าพอผมโพสต์ไปในส่วนของตัว YouTube Community ก็บังเอิญว่ามีคนเป็นอาการนี้เหมือนกันหลายคนมากผมก็ตกใจเฮ้ยมันเป็นแบบปกติเหรอซึ่งที่ Apple อธิบายไว้บนหน้าเว็บคือแบบบอกว่า Apple บอกว่ามีจำนวนเล็กน้อยแต่พอแบบโพสต์ไปโหทุกคนเป็นคล้ายๆกันหมดเลยนะครับอาการที่ผมเจอเนี่ยคือเวลาที่เราหยิบหูฟังขึ้นมาใส่ แล้วก็ถ้าเป็นหูฟังด้านซ้ายพอใส่เข้าไปเนี่ยหมุนเข้าไปปุ๊บ เสร็จปุ๊บลักษณะเนี้ยถ้าเป็นอันก่อนเคลมมาเนี่ยคือมันจะมีเสียงซ่าอยู่ในหูสักพักหนึ่งก่อนที่แบบทุกอย่างมันจะเข้าที่แล้วก็ด้านขวาเนี่ยมีอาการบ้างแต่น้อยมาก หลักๆของผมเนี่ยจะมีอาการที่ด้านซ้ายนะครับซึ่งอันเนี้ยก็ผมก็เห็นในหน้าเว็บ Apple แจ้งไว้เฮ้ยของเราน่าจะเข้าข่ายว่ามันน่าจะเคลมได้ฟรีก็เลยทำการจองในตัวของแอป Apple Support ไปจองสถานที่ว่าเดี๋ยวผมจะเดินทางไปที่ตัวของ Apple Store ที่Central World จองเวลาไว้เวลาเท่านี้เท่านี้แบบนี้ครับซึ่งอันเนี้ยผมก็แนะนำว่าสำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพหรือสะดวกเดินทางมาที่Apple Store ในกรุงเทพเนี่ยอันนี้จะดีมากนะครับตรงนั้น ซึ่งพอไปถึงเสร็จเนี่ยอันนี้ผมอธิบายขั้นตอนก่อนก็คือพอเราทำการจองในตัวของแอป Apple Support ไปแล้วเนี่ยมันก็จะมาขึ้นชื่อเราเขาก็จะรู้ว่าเรามาทำอะไรแบบนี้ก็รออยู่แป๊บเดียวครับเขาก็มี staff ของ Apple มาคุยว่าโอเคเป็นอะไรตัวของ AirPods Pro เราเป็นอะไรเขาก็ถามอาการเบื้องต้นแล้วก็บอกว่าโอเคมันมีเสียงซ่าตามที่Apple แจ้งไว้บนหน้าเว็บมันน่าจะเข้าข่ายที่เราได้เคลมอะไรแบบนี้เขาก็บอกโอเคเดี๋ยวเขาไปเช็คให้นะครับวิธีการเช็คของเขาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปเอาไปฟังนะเขาก็น่าจะต้องมีเครื่องมืออะไรสักอย่างหนึ่งเขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเขาเอาไปเข้าเครื่องมือเช็คก่อนว่ามันเสียหรือแบบมันมี error อะไรตามที่เข้าข่ายหรือเปล่าตรงนั้น ก็หายไปสักพักใหญ่เลยครับตรงนั้นก็หายไปเขาก็ลงไป เข้าใจว่าลงไปชั้นใต้ดิน ถ้าใครเคยไปที่Apple Store ที่ Central World ก็จะมีชั้นใต้ดินเนาะตรงนั้นเขาก็ลงไปแล้วก็ทำการเหมือนตรวจเช็คอะไรสักพัก สักประมาณสัก 15-20 นาทีครับหายไปประมาณ 20 นาทีได้ก็ กลับมาพบกันปะกันแล้วก็เขาบอกว่าโอเคเขาก็ถือกล่องมาตอนแรกตกใจว่าผมแบบเฮ้ยเฮ้ย Apple ใจดีให้กล่องอันนี้ด้วยเหรอเพราะว่ามันเขาใส่เป็นตัวกล่องสีขาวที่มันเป็นตัวของ ตัวอุปกรณ์ที่เป็นตัวของ device ที่เป็นตัว replacement ผมก็บอกเฮ้ยเห็นกล่องมาแบบถือมา2กล่องเลยอย่างเงี้ยผมมาตอนไปอ่ะก็คือนั่งข้างอีกคนหนึ่งที่มีอาการคล้ายๆกันตรงนั้นผมก็เห็นแล้วก็ถือกล่องมากล่องสีขาวแบบกล่องกระดาษ ที่เป็น replacement ผมก็เฮ้ย Apple ใจดีให้ตัวกล่องมาด้วยเหรอวะไม่ได้เปลี่ยนแค่หูฟังเหรออะไรเงี้ยก็ปรากฏว่า ก็แซวกันไปแซวกันมากับ staff ของ Apple ก็ แซวว่าโอ้ Apple ใจดีให้กล่องมาด้วยเหรอปรากฏว่าเขาบอกเปล่าอันนี้ก็คือ Apple ให้เป็นตัวแค่เฉพาะหูฟังสองอันมาแบบนี้นะซึ่งไอ้2อันเนี่ยก็คือมันแยกกล่องมากล่องละอันซ้ายขวามาเลยตรงนั้นนะครับพอ มาวางถึงเสร็จเขาก็อธิบายว่าโอเคของผมตรวจเช็คแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่า มันขึ้นเช็คที่เป็นสีแดง error ทุกข้ออยู่ในข่ายที่เคลมได้เขาก็เลยเอาหูฟังให้เลยเนี่ยทั้งสองข้างนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นเนี่ยว่าผม หลักๆเนี่ยมันจะเจอที่หูฟังข้างซ้ายเป็นหลัก ข้างขวานานๆเจอทีเท่ากับว่าตัวหูฟังอันเนี้ยตัวหูฟังทั้งสองข้างเนี่ยของผมเป็นตัวใหม่ไปแล้วแบตเตอรี่ก็แบบกริบ 100%อันนี้ดีมากนะครับแล้วก็ข้อสำคัญผม ไม่เคยไปเคลมตัวของ AirPods Pro มาก่อนเพราะฉะนั้นผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าในกล่องที่เขาเคลมมาให้เนี่ย มันจะมีตัวของที่เป็น จุกยางมาให้ด้วยตรงนั้นจุกยางที่เป็นตัวของสำรองอ่ะเขาจะให้มาในกล่องเลยแล้วเราก็ได้กลับบ้านเลยนะครับตรงนั้นเท่ากับว่าถ้าเรามีจุกยางที่เป็นในกล่อง original ตอนเราซื้อเนี่ยอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะได้จุกยางแต่ละข้างมาเพิ่มด้วยตรงนั้นก็เป็นเหมือนผลพลอยได้ไปตรงนั้นนะครับซึ่งตัวจุกยางมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับที่ให้มาเนี่ยผมก็จะได้มา2ชุดแบบนี้เลยนะอันนี้ก็ ตอนที่ไปถ้าไป Apple Store แล้วพนักงานชวนคุยตึ๊ดๆตอนที่จังหวะเขาหยิบหูฟังเก่าไปใส่ในกล่องที่เขาจะต้องส่งกลับไปที่สิงคโปร์หรืออะไรก็ตามเนี่ยไอตัวเนี้ยมันจะอยู่ในกล่องสีขาวที่เป็นตัวของ replacement เพราะฉะนั้นอย่าลืมตัวนี้มันจะอยู่ในกล่องตรงนั้นก็อย่าลืมบอกให้หยิบออกมาด้วยนะตรงนั้นไม่งั้นเดี๋ยวลืมไปเดี๋ยวกลับบ้านไปเราไม่ได้ตัวนี้มาแต่ก็ถ้าใครไม่ซีเรียสไอ้ตัวนี้ก็ไม่ได้สำคัญอะไรนะครับตรงนี้แค่บอกกันไว้นะครับส่วนว่าของผมทั้งหมดใช้ขั้นตอนตรงเนี้ยเป็นระยะเวลาเท่าไหร่นะครับคร่าวๆของผมเนี่ยที่ผมดูเวลาคร่าวๆเนี่ยผมน่าใช้เวลาประมาณสัก 45-50 นาทีโดยประมาณเพราะว่าเข้าไปจังหวะเข้าไปปุ๊บถึงเวลานัดเข้าไปก็รอนั่งรออยู่เนี่ยพนักงานอยู่มาสักเกือบ10 นาที แล้วก็คุยกันอยู่สัก 2-3 นาทีอ่ะดูใน iPad อ่ะชื่อผมเป็นอย่างนี้อ่ะตัวของ iPad เอาไปดูตัวของ serial number เป็นแบบนี้แบบนี้อ่ะตรงกับที่ผมมีอยู่ไหมแบบนั้นนะครับ ก็พอรับเครื่องไปเสร็จปุ๊บไอ้จังหวะที่นานเนี่ยก็คือตอนที่เขาลงไปตรวจสอบกับที่เขาบอกว่าเอาไปเข้าเครื่องตรวจสอบนี่แหละที่มันนานนะครับตรงนั้น อันนั้นก็ประมาณสัก 20 นาทีได้ แล้วก็จังหวะพอเขาขึ้นมาเสร็จก็โอเคของผมมันผ่านหมดเลย มันก็เลยอาจจะง่ายด้วยมั้งพอขึ้นมาก็เอากล่องมาวางให้ตัวที่เป็นหูฟัง replacement ก็ทำการเซ็นเอกสารบน iPad รูปเสร็จเรียบร้อย แล้วก็อีเมลส่งมาใน อีเมลผมเลยก็อีเมลแจ้งรายละเอียดที่ผมไปทำ service มาที่ตัวของ Genius Bar ที่ Apple Central World ตรงนั้นนะครับ ทั้งหมดก็ประมาณ 45-50 นาที ส่วนว่าได้ของอะไรไหมก็คืออ่ะอย่างที่เนี่ยคุยกันไปทั้งหมดก็รู้อยู่แล้วว่าผม ได้ตัวของ replacement ตัวของหูฟังมาเลยตรงนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ อาจจะถ้าเป็น Apple Store ถ้าเป็น Apple Store มีโอกาสที่จะได้เลยในกรณีที่ เขามีตัวของ part device ตัวนี้อยู่แล้วเขามี spare part ของเขาอยู่แล้ว แล้วเขาหยิบขึ้นมาให้เราได้เลย แต่ถ้าสมมุติ มีคนไปเคลมเยอะในช่วงนั้นแล้วเขามีตัวของ spare part อยู่สมมติสต็อกไว้ข้างละ 10 อัน แล้วมีคนเคลมไปแล้ว 10 คน เราเป็นคนที่ 11 แบบนี้เราก็อาจจะต้องรอนิดนึง อาจจะรอ 3 วัน 5 วันอะไรแบบนั้นตาม process ของตัว Apple นะครับตรงนั้น ส่วนว่าถ้าไปเคลมแล้วจำเป็นว่าจะต้องได้ทั้งสองข้างเหมือนผมเลยไหมตรงนี้นะครับ ไม่จำเป็นนะครับถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เป็นเราไปเช็คแล้ว Apple บอกว่าอ๋อเป็นเฉพาะหูฟังด้านขวาอย่างเดียวนะที่มันเข้าข่ายที่เขาจะเปลี่ยนให้ เขาก็อาจจะเปลี่ยนแค่หูฟังด้านขวาอย่างเดียว ด้านซ้ายเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับ ตรงนี้อย่ายึดถือว่าผมเอามาบอกแบบนี้แล้วผมได้เปลี่ยนสองข้างแล้วทุกคนจะได้เปลี่ยนหูฟังทั้งสองข้างนะครับ ตรงนั้น ส่วนตัวกล่องนะครับไม่ได้เปลี่ยนนะครับยังเป็นกล่องอันเดิมอยู่ที่ใช้มาตั้งแต่ปี 2019 นะครับตัวที่ใหม่อย่างเดียวเนี่ยก็คือตัวหูฟังด้านในนะครับ ตรงนั้น อันนี้เอามาบอกก่อนเผื่อแบบเดี๋ยวคนงงว่าแบบเออทำไมได้เปลี่ยนแค่ตัวหูฟังอะไรแบบนั้นนะครับ ตรงนั้น ส่วนขั้นตอนตรงนี้นะครับสำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพ จะง่ายกว่าที่อยู่ในจังหวัดอื่น ตรงที่มีทั้งในส่วนของตัว Apple Store 2 สาขา ทั้งไอคอนสยาม ทั้ง Central World ถ้าสะดวกไปได้ที่ทั้ง 2 สาขาเนี่ยของ Apple Store มันจะเหมือนเราสามารถที่จะ วัดดวงได้ว่าถ้าเขามีของให้เปลี่ยนเลย สมมุติเราเข้าข่ายแล้วเราเปลี่ยนได้เลยอ่ะเขาก็มีตัวของ spare part มาให้เราเลย แต่ถ้าไปที่ Service Center ต่างๆ iCare iServe อะไรแบบนี้ก็คือเขาก็ต้องทำการ register ในระบบเพื่อเบิกของจาก Apple ให้มาส่งที่เขาก่อน จึงจะเอาของมาให้เราได้นะครับ ไปที่ Apple Store ก็เหมือนมีโอกาสว่าแบบสมมติมีของเปลี่ยนได้เลย หรือถ้าไม่มีของแล้วก็รอตาม process ประมาณนั้นนะครับ ส่วนขั้นตอนสำหรับคนที่จะไปเคลมนะครับ คนที่มีตัวของ AirPods Pro แล้วแบบเข้าข่ายเนี่ยอันนี้ ให้ทำตามนี้ได้เลยครับในส่วนนี้เราจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่จะเข้าไปรับการ Service นะครับตัวของ AirPods Pro นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ Service Center ต่างๆนะครับ iServe iCare ต่างๆนะครับรวมถึงที่ Apple Store นะครับผมแนะนำให้ดาวน์โหลดตัวแอป Apple Support เป็นไอคอนสีน้ำเงินตามที่ผมขึ้นรูปให้ดูนะครับผมทำลิงก์ไว้ให้ใน description แล้วสามารถกดลิงก์เข้าไปดาวน์โหลดเข้ามาที่ iPhone iPad ได้เลยนะครับตรงนั้นพอดาวน์โหลดมาเสร็จเนี่ยตรงนี้ให้เราเปิดไปที่แอปครับพอตัวแอปปรากฏขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นไอคอนสีน้ำเงินแบบนี้ครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับจะเป็นไอคอนสีน้ำเงินแบบนี้ครับ ซึ่งตรงเนี้ยพอเราเข้าไปแล้วเนี่ยก็ให้กดเข้าไปเลยครับปุ่มมันก็จะขึ้น list อุปกรณ์ของเราครับนะครับ ขึ้น list อุปกรณ์ของเราเสร็จปุ๊บเราก็เลือกไปที่ตัวของ Product ที่เรามีปัญหา ซึ่งในวันนี้เนี่ยที่เราอธิบายกันอยู่เนี่ยก็คือตัวของ AirPods Pro นะครับก็เข้าไปเลยครับตุ้ม พอเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยโอ้โหมีหลายหัวข้อมากสำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้ามาก็งงๆว่าเฮ้ยแล้วฉันต้องไปหัวข้อไหนต่อนะครับสำหรับในหัวข้อที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องที่แบบเราจะต้องเอาเข้าไปเคลมเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือก ไปที่หัวข้อสัญญาณเสียงและเสียงได้เลยนะเพราะเรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเสียงเนาะพอคลิกเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมี list ที่เป็นลักษณะที่เป็นถามตอบปัญหาที่พบบ่อยแบบนี้เราก็ข้ามไปเลยครับถ้าเรามั่นใจว่าของเราเนี่ยน่าจะเข้าข่ายที่สามารถเคลมได้ตามที่ Apple แจ้งไว้ในหน้าเว็บนะครับให้มาที่หัวข้อนำเข้ามารับบริการซ่อมนะครับตรงนี้ค้นหา Genius Bar และผู้ให้บริการที่ได้รับอนุญาตจาก Apple ที่อยู่ใกล้คุณพอคลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะขึ้น list ตัวของ Service Center ที่ใกล้เคียงกับที่ทุกคนอยู่นะครับตรงนี้อย่างของผมเนี่ยก็จะมีทั้ง Eastville ทั้ง G Tower พระราม 9 นะครับสมมติว่าผมใกล้ตัวของเซ็นทรัลพระราม 9 เนี่ยผมคลิกไปที่ G Tower พระราม 9 ครับมันก็จะให้จองเวลานะครับตรงนี้ก็เลือกเวลาตามที่สะดวกนะครับว่าเราสะดวกวันไหนตรงนั้นสมมติเราสะดวกวันเสาร์ที่ 30 ก็คลิกไปครับแล้วเราก็เลือกเวลาเราตื่นสมมติเราตื่น 10 โมงไปสักบ่ายโมงเราก็เลือกสล็อตเวลาประมาณเนี่ยบ่ายโมงไปเลยครับตรงนี้ครับ ก็สามารถทำได้เลยครับหรือถ้าไปที่ Apple Store นะครับตรงนี้ก็เหมือนกันครับก็เลือกไปที่ Apple Store ครับอย่างอันเนี้ยผมไปที่ Central World ก็เลือกที่ Central World ครับใครใกล้ไอคอนสยามก็ไปที่ไอคอนสยามครับผมใกล้ที่ Central World เมื่อวานผมก็คลิกไปแล้วมันได้เวลาพอดีก็ไปนะครับตรงนี้ก็เช่นกันพอเข้าไปแล้วมันก็จะมีสล็อตเวลานะครับเราสะดวกคนไหนก็เลือกครับไปสมมติวันที่ 30 มันก็จะมีสล็อตเวลาตั้งแต่ เที่ยงครึ่งเลยครับไปจนถึงช่วงแบบ ค่ำๆเลยครับตรงนี้ก็ไปนู่นเลยครับจนถึงทุ่มครึ่งตรงนี้ก็สะดวกเวลาไหนก็เลือกสล็อตเวลานั้นแล้วก็พอกดจากตรงนี้ไปเสร็จเนี่ยเขาก็จะให้ใส่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็พอกดไปอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีอีเมลมาในอีเมลของเราว่าเราได้ทำการจองตัว Genius Bar ไว้ในหัวข้อเกี่ยวกับตัวของ AirPods นะ แล้วก็อย่าลืมไปนะตรงนี้ซึ่งอันนี้ผมอธิบายเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่จะไป เลือกจะไปรับ service ที่ Genius Bar ที่Apple Store นะครับเท่าที่ผมสัมผัส Apple Store เวลาเข้าไป Genius Bar ลักษณะเนี้ย มันแปลกอย่างหนึ่งครับที่ไปก่อนนานก็ไม่ให้เข้าร้านในช่วงนี้อาจจะด้วยโควิดหรืออะไรก็ตามแต่คือไปก่อนนานเช่นผม ไปก่อนถึงก่อนเวลานัดประมาณ 15 นาทีไม่ให้เข้าร้านก็ต้องนั่งรออยู่นอกร้าน แล้วก็บางคนก็จะบ่นว่าไปหลังเวลานัดแวบเดียวประมาณ 5 นาที 10 นาที บางทีก็เจอว่าไม่ให้เข้าร้านเหมือนกัน เพราะว่าเลยเวลานัดไปแล้วต้องทำการจองเวลาใหม่แบบนั้นนะครับ ถ้าตรงเนี้ยคุณไม่อยากหัวเสียผมแนะนำว่าสมมติคุณนัด เวลา 17 นาฬิกาก็ไปถึงหน้าร้านประมาณ 16.50 ประมาณนั้น 16.55 ยังได้เลย ก็ไปแบบแค่แวบเดียวเพื่อที่ว่าจะได้เข้าไปในร้านเลย เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยไปถึงก่อนเป็นคนดีไปถึงก่อนช่วงเวลานัดนานให้นั่งรอนอกร้านครับอันนี้เป็นแบบเรื่องปวดหัวแบบกลุ่มผมเกาหัวแล้วมันเป็น process ที่แบบเกิดขึ้นมาใหม่อาจจะช่วงโควิดนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับก็พอเข้าไปก็จะต้องเข้าไปนั่งรออยู่ในร้านอีกเขาก็จะหาจัดแจงหาที่นั่งให้เรานั่งรอแหละตรงนั้นก็นั่งรอประมาณสัก 5 นาที 10 นาทีก็แล้วแต่ว่าในบริเวณตรงนั้นหรือช่วงเวลานั้นเขามีพนักงานที่เป็นส่วนของ Genius Bar ว่างอยู่ไหมเขา service ใครอยู่ไหมถ้ามีว่างเนี่ยก็รอไม่นานครับประมาณ 5 นาที เดี๋ยวก็มาพบแล้วครับ แล้วก็ทำการเล่าให้ฟังว่าเป็นอะไรเขาก็จะทำการตรวจเช็คตัวของ serial number นะครับ ตรงนี้ถ้าไปที่ Apple Store นะเขาก็จะเปิดฝาแล้วเขาก็ส่อง serial number มันอยู่ในตัวฝาตรงนี้เขาก็ส่องดูว่า serial number อะไรตรงกับที่เรามีไหมนะครับตรงนั้นเนี่ย serial number มันอยู่ข้างใต้ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ใช้เวลาทั้งหมดอย่างที่บอกไปของผมประมาณ 50 นาทีนะครับ ส่วนถ้าไปที่ Service Center อื่นๆ ผมว่าก็น่าจะใช้เวลาอาจจะน้อยกว่านี้ เพราะว่าไม่ได้จำเป็นต้องรอตัวของ part อะไร เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็น Service Center iServe iCare เนี่ยจำเป็นที่ต้องเบิกอะไหล่มาให้เราก่อนนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นส่วนที่แตกต่างกันตรงนี้ก็แนะนำกันไว้สำหรับคนที่จะไปที่ตัวของ Apple Store ให้ใช้ตัวของแอป Apple Support จองเวลาไปก่อนนะครับ ส่วนคนที่อยู่ในจังหวัดอื่นนะครับ ตรงนี้โอเคว่าถ้าเป็นในจังหวัดที่มี iStudio หรือ iBeat อยู่ตรงนี้ก็ผมเข้าใจว่าเราสามารถที่จะฝากตัวของ AirPods Pro มาที่กรุงเทพได้เพื่อให้ ในเครือนั้นๆเขาก็มีศูนย์ service อยู่ในกรุงเทพอยู่แล้วเขาก็จะเช็คได้ แล้วเขาก็จะได้ส่งกลับไปกลับมาให้เราได้ ตรงนี้ก็อาจจะใช้เวลา นานนิดนึงตรงนั้นนะครับ ส่วนถ้าเป็นคนที่อยู่ในจังหวัดที่ไม่มี iStudio หรือ iBeat เลยตรงเนี้ยผมเอาจริงผมนึกไม่ออกจริงว่า process มันต้องยังไงนะครับ ใครมีไอเดียหรือใครอยู่ในจังหวัด ที่ไม่มี iStudio iBeat แล้วเคยต้องเคลมสินค้า Apple เนี่ยเอามาแชร์สักนิดนึงมาคอมเมนต์นิดนึงว่ามันมีขั้นตอนหรือเราทำยังไงบ้างเผื่อแบบคนที่อยู่ในจังหวัด ที่แบบไม่ได้มี iStudio iBeat แล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้ามากรุงเทพได้เนี่ยอาจจะได้รู้เฮ้ยเราจะต้องทำการยังไงได้บ้างนะครับ ตรงนี้อยากให้เข้ามาแชร์กัน ส่วนอีกแบบหนึ่งที่ผมนึกได้ก็คือเป็นคนที่อยู่ในจังหวัดอื่น แต่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมาก หรืออาจจะมีธุระที่จังหวะเข้ามากรุงเทพพอดีเนี่ยก็พอดูวิดีโอนี้แล้วเอ้ยถ้างั้นจองเวลาในตัวของแอป Apple Support ไปเลยว่าเดี๋ยวเราเข้ามาวันนี้เราจะเข้าไปแบบนี้นะในไอคอนสยามในเซ็นทรัลเวิลด์อะไรแบบนี้ อันนี้ก็ย้ำอีกทีหนึ่งเผื่อใจนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ตัวหูฟังอันใหม่กลับไปเลยนะครับ อันนี้วันที่ผมไปเคลมผมอาจจะโชคดีว่าเขามี spare part แล้วก็ สามารถได้หูฟังทั้งสองข้างกลับมาเลย แต่ถ้าสมมติว่าวันที่เราไปแล้วเราแจ็คพอตโอเคว่าแจ็คพอตโชคดี เราได้หูฟังกลับมาก็โอเค happy ดี แต่ถ้าสมมุติว่า เขาบอกว่าไม่มีตัวของ spare part อยู่ในร้านเขาจำเป็นที่จะต้องรอเบิกอะไรจากสิงคโปร์ให้ส่งมาอะไรแบบนี้ อันนี้มันก็จะต้องมีกระบวนการรอเกิดขึ้น3วัน 5 วันอะไรก็ตาม process ที่ Apple เขาจะบอกกับทุกคนนะครับว่าจะต้องรอของกี่วันตรงนั้น ก็ให้เผื่อใจนิดนึงว่าการเข้ามาลักษณะเนี้ยสมมติเข้ามาในกรุงเทพแล้วแบบคิดว่าจะได้ของอะไรก็เผื่อใจไว้นิดนึงว่า ก็อาจจะมีโอกาสที่จะไม่ได้ตัวของหูฟังกลับไปเลยทันที ถ้าเขาไม่มีอะไรอยู่หลังร้าน ก็อาจจะต้องรอแล้วเราก็ตีรถกลับไป แล้วเราก็ต้องกลับมากรุงเทพทีนึง อันนี้ก็ลองคำนวณกันให้ดีๆนะครับ ก็เอามาบอกกันนะครับสำหรับคนที่มีตัวของ AirPods Pro นะครับว่าถ้ามีอาการเข้าข่ายอย่างที่ผมเป็นเนี่ยก็คือตัวของเสียงซ่าๆตอนที่ใส่หูฟังแบบนั้นถ้าเหมือนกัน หรือแบบลองไปอ่านในหน้าเว็บ Apple เดี๋ยวว่าเฮ้ยพออ่านแล้วของเราเข้าข่ายเฮ้ยมันน่าจะเคลมได้นะอันเนี้ยก็ไปที่ Apple Store ครับหรือไปที่ Service Center ใกล้บ้านนะครับตรงนั้น ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของตัวการเคลม AirPods Pro นะครับทั้งหมดเนี่ยผมไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับก็คือหูฟังสองข้างตามที่ Apple แจ้งมาในอีเมลเนี่ยก็คือประมาณ 6,000 บาท ก็คือเคลมฟรีนะครับตรงนั้นก็ลองดูกันครับ ส่วนตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ